ถ้าเรามาอยู่อย่างนี้พ่อแม่สบายใจเลย นอนหลับสบาย ไม่ต้องกังวลนะ ต้อง เดินตามตามหา ตัวน้อยๆก็เล่นไปตัวใหญ่มันก็กินไปเที่ยวตามบ้านพงบ้านเพื่อนอยู่ พ่อแม่เรา ถึงเวลานั่นแหละเรามีครอบมีครัวนั่นแหละเราถึงจะรู้นะ ให้เป็นพ่อคนแม่คนนั่นแหละ เราถึงจะรู้นะ ช่วงนี้เรายังไม่รู้ ถึงจุดนั้นแหละ ความรักของพ่อของแม่ ตอนที่เราเป็นพ่อเป็นแม่คนนั่นแหละ เราจะรู้ แต่นี้ก็ยังไม่ อะไร ช่วงเด็กช่วงเล็ก ยังไม่รู้ รู้แต่เล่น เล่นกิน ตามภาษาของเด็ก ถ้าเราฝึกมันก็ดี ฝึกได้นะ ใครที่ตั้งใจก็เป็นบุญเป็นกุศลไป เวลาเล็กๆน้อยๆ ลมหายใจทุกลมหายใจนะ พุทโธ พุทโธ เป็นบุญนะ ดีกว่าเรามานั่งคิด เล่น มันก็เป็นบุญ เรามาอยู่ เราเอาที่มันเป็นบุญนะ แล้วเก็บไว้สะสมไว้ เผื่อเอาไว้นะ บางทีเราไม่มีโอกาสไม่มีเวลาทำบุญ เราทำแต่งานไม่มีเวลา มาเก็บมาเกี่ยวช่วงนี้ เอาไว้ใช้นะ ได้มากได้น้อยอยู่ที่เรานี่แหละ จะขวนขวายเอา เกิด เจอมันฉุกเฉินมา บุญกุศลที่เราเคยบวชเคยทำไว้ สมาธิสวดมนต์ไหว้พระ พอแผ่นบอก และบุญนั้นช่วยเรานะ ช่วงเวลาที่เราตกอับนะ ที่ลำบาก ไม่รู้จะพึ่งใคร พึ่งใครไม่ได้ ช่วงที่มัน มันหมดหนทางจริงๆ บางคนไม่มีหนทาง คิดไม่ออกบอกไม่ถูก ผูกคอตาย ความคิดโง่ๆ มันหมดแล้ว น้อยอกเสียใจ มันตัดปัญหา ถ้าคนมีปัญญาก็จะสู้ คิดแก้ไขมันไปได้ แต่จะต้องใช้เวลา ประโยชน์มันได้เยอะ ถ้าเราทำนะ ถ้าเราตั้งใจ ลองทำจริงๆจังๆ ไม่กี่วัน ช่วงนี้กำลังสบาย ยังไม่ถึง ถึงเวลาโกนหัว นู่นเลย เข้าคอร์สมันจะหนักกว่านี้อีก ฝึกเอาไว้นะ นั่งฝึกนั่ง ถึงเวลา มันจะได้ไม่เจ็บแข้งเจ็บขา ปวดหลังปวดเอวนะ นั่งตรงๆ ตั้ง ตัวตรงๆ ถึงเวลานั้น อีกไม่กี่วันเราไม่รู้นะ บางทีมันร้อน อากาศมันร้อน เราฝึกเอาไว้ ฝึกความอดทนตั้งแต่ตอนนี้เลย ถ้าอากาศเย็น ช่วงฝนตกอากาศมันเย็นมันก็สบาย มันไม่อึดอัด มันไม่เหนียวตัว ถ้าเจอร้อน มันหายใจลำบาก อ่า พา อ่า วันนี้ก็แค่นี้แหละ อ่า ค่อยๆลืมตาด้วย หายใจเข้าลึกๆ อัดให้มันเต็มปอด แล้วค่อยปล่อยสักสองรอบสามรอบ ไล่ปอด ไล่ปอด พากันเล่นน้ำก็สระผมเลยเด้อ ยาสระผม ไม่มีก็ไปเบิกหลวงตา เดี๋ยวเวลาวันโกนมันจะโกนไม่เข้านะ พากันไปเล่นแต่น้ำขี้ควายเลย โซดา
น้ำขี้ น้ำดีๆเขาไม่พูดน้ำดีๆหน่อยครับ
เออเล่นห้องน้ำเนี่ย น้ำปั๊มนี่แหละ ไม่ต้องไปเล่นหรอก มันเป็นเชื้อโรค
เชื้อโรค เชื้อโรค
ใครหัวหน้าทีม เออ ไม่ต้องไปเล่นหรอก น้ำนะ อาบน้ำในห้องน้ำนี่แหละ น้ำในคลองในคลองเห็นไหมตามทางนี่แหละ มันไหลลงนั่นแหละ มันเก็บสะสมน้ำ ตาม บ้านคนนี่แหละ จากห้องนอนห้องน้ำ ล้างจงล้างจาน ถึงเวลาฝนตกมามันชะล้างมันจะไหลมารวมนี่แหละ นะ เราก็ไม่ต้องไปเล่นแล้ว มันสกปรก ฮะ หันธรรม ยังอุทิศนาติดานาคาทายโยปนา มาสี อิมินาบุญญากรรมเมนา ด้วยบุญนี้อุทิศให้อุปชายาคุณุตรังอุปชาผู้เลิศคุณ อาจาริโยปการาจา และอาจารย์ผู้เกื้อหนุนมาตาปิตาจยาตกา ทั้งพ่อแม่และปวงญาติสุริโยจันติมาราชา สุนจันทร์และราชา กุณวันตานาราปิจา ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติพระมมาราชอินทราชา พรหมาและอินทราชโลกบาลาจเทวตาทั้งตัวเทพและโลกบาลยาโมมิตามนุสาจา ยมราชมนุษย์มิตรมาจันตาเวริกาปิจา ผู้เป็นกลางผู้จอมพลานสัพเพสัตตาสุขีหุนตุ ขอให้เป็นสุขสันต์ทุกตัวหน้าอย่าทุกทนปุญญานิปกตานิเม ที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผลสุขังจติวิตังเตนโต ให้สุขสามอย่างล้นขีปังปาปิตโวมะตังให้รู้ถึงนิพพานกันอิมินาบุญญกรรมเมนาด้วยบุญนี้ที่เราทำอิมินาอุทิเสนาจา และอุทิศให้ปวงสัตว์ขีปาหังสุลเปเจวาเราพลันได้ซึ่งการตัดตัณหุปาทานเจตนังตัวตัณหาอุปาทานเยสันตาเนหินาธัมมาสิ่งชั่วในดวงใจ ยาวานิพพานโตมะมังกว่าเราจะถึงนิพพานนาสันตุสัพพทาเยวามาลายสิ้นจากสันดาน ชาโตภเวภเว ทุกทกภพที่เราเกิดโอโชจิตังสติปัญญา มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐสันเลโควิริยังหินา พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหายมาราลบันตุโนกาสังโอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลายกาตุญจะวิริเยสุเม เป็นช่ ประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม พุทธาธิปวโรนาโถ ผู้บวรนาถธัมโมนาโถวรุตตโม พระธรรมที่พึงอุดม เต โทปัญเจกพุทโธจา พระปัจเจกพุทธสงฆ์สังโฆนาโถตโรมะมัง โทพระสงฆ์ที่พึงพยอม เตโสตมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพนั้น มาโรกาสังลพันตุมา ขอหมู่มารอย่าได้ชม ทัสสะปุญญานุภาเวนะ ด้วยเดชบุญทั้งสิบพ้อง มาโรกาสังลพันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารทั้งหลายเถิด หน้าร้อยสี่สิบสอง